ช้างไทย ช้างกับคติความเชื่อ ความเชื่อในศาสนาพราหมณ์กล่าวไว้ในตำราคชศาสตร์ถึงต้นกำเนิดของช้างมงคลในการสร้างโลกว่าพระวิษณุหรือพระนารายณ์ ขณะที่บรรทมอยู่ในเกษียรสมุทร ทรงแสดงเทวฤทธิ์อธิษฐานให้มีดอกบัวผุดขึ้นจากพระนาภีหนึ่งดอก มีแปดกลีบหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเกสร พระวิษณุ ทรงนำดอกบัวนี้ไปถวายแก่พระศิวะหรือพระอิศวร จึงทรงแบ่งดอกบัวและเกสรบัวนั้นออกเป็นสี่ส่วนเก็บไว้เองแปดเกสร ให้พระวิษณุแปดเกสรให้พระพรหมแปดกลีบ ยี่สิบสี่เกสร และให้พระอัคนีหรือพระเพลิงหนึ่งร้อยสามสิบสามเกสร เทพเจ้าทั้งสี่พระองค์ทรงสร้างช้างขึ้นองค์ละตระกูล จากจำนวนกลีบบัวและเกสรบัวนี้ ดังนั้นในศาสนาพราหมณ์หรือฮินดูจึงมีช้างสี่ตระกูล โดยมีชื่อตระกูลตามพระนามแห่งองค์เทวะผู้สร้าง นอกจากนั้น พระเป็นเจ้าทั้งสี่ยังทรงสร้างพระเวทสี่ประการไว้ให้ชนทั้งหลายใช้ปราบช้างทั้งสี่ตระกูลคือ อิศวรพงศ์ พรหมพงศ์วิษณุพงศ์ และอัคนิพงศ์ ช้างเผือกเป็นช้างที่บังเกิดจากเทวฤทธิ์แห่งพระอัคนีทรงบันดาลให้เกิดเทวบุตรมีพระพักตร์เป็นช้างสององค์องค์หนึ่งเกิดจากเปลวเพลิงที่พุ่งออกมาจากพระกันเบื้องขวาทรงพระนามพระพิฆเนศวร องค์หนึ่งเกิดจากเปลวเพลิงที่พุ่งออกมาจากพระกันเบื้องซ้ายทรงพระนามพระโกญจนาเนศวรศิวบุตร พระโกญจนาเนศวรได้บันดาลให้บังเกิดช้างเผือกพังจากพระกรซ้ายและช้างเผือกพลายจากพระกรขวาด้านละสามเชือก จัดเป็นช้างเผือกเอกช้างเผือกโทและช้างเผือกตรี ช้างเผือกดังกล่าวเทพเจ้าได้ประสาทไว้สำหรับให้เป็นพาหนะแห่งพระมหากษัตริย์ซึ่งจะก่อให้เกิดบุญญาภินิหารในแผ่นดิน เนื่องจากช้างเผือกเกิดจากเทวฤทธิ์แห่งพระอัคนี จึงนับอยู่ในอัคนิพงศ์ หมอช้างจึงนับถือบูชาพระพิฆเนศวรและพระโกญจนาเนศวรศิวบุตรด้วยทรงเป็นคู่ปฐมแห่งช้างเผือกนั่นเอง